ฟ้ายังสวยฮะเพื่อนๆอยู่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะฮะ โอ้เย็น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  โคตรเย็นเลย สีฟ้ายังสวยฮะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะฮะ อย่าเลยอย่าฝนก็ร่วง <laughs> เอาไปไหนแล้วเหมียว นี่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  กาแฟยามเช้าที่ปากช่อง
คุยดูควันดูควันขโมงโชงเชงอุ๊ยไอเหมียวมาตา
มาแล้ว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 
เหมียวมาหา
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเขาไทรสายัณห์ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาแล้วนะฮะ นี่ทางขึ้นเขาเราไม่ได้รีวิวให้ดูนะขึ้นทางขึ้นชันแต่เขาก็ทำใหม่แล้วนะฮะ ดีมากเลยฮะเดี๋ยวตามเราขึ้นไปไหว้พระเจดีย์กันนะครับ ครับขึ้นไปไหว้พระเจดีย์กันครับ เขาว่าพระเจดีย์ที่เนี่ยเป็นพระเจดีย์เก่าแก่ประจำเมืองปากช่องเลยนะฮะเพื่อนๆหากใครมาที่นี่ต้องมาไหว้สักการะนะฮะ มันจะมีจุด ถอดรองเท้านะฮะเพื่อนๆแล้วเราต้องถอดรองเท้าครับ พระเจดีย์นะฮะเราเห็นมาตั้งแต่ ไกลๆนะฮะตั้งแต่ริมถนนมิตรภาพเลยนะฮะ เราก็เลยตั้งใจเอ๊ะ เจดีย์อะไรนะอยู่บนยอดเขา เลยไปหาข้อมูลมานะฮะเพื่อน
เอ๊ะเอ๊ะอะอะอยู่นั่นแหละ
นี่เดินแค่นี้ยังนั่นนะถ้าเกิดเดินมาจากข้างล่างเนี่ยโห ได้เหงื่อเลยนะพระเจดีย์วัดเขาไทรสายัณห์ วัดเขาไทรสายัณห์เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตนิกายนะฮะ ตั้งอยู่หมู่ที่สามตำบลปากช่องอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาฮะ ตั้งวัดเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดฮะ ประวัติของวัดเขาไทรสายัณห์สร้างเมื่อประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ถึงสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าฮะเป็นเครือข่ายของวัดป่ากุงจังหวัดร้อยเอ็ด ของหลวงปู่ศรีมหาวิโล เป็นวัดเก่าแก่ฮะถือเป็นวัดป่าในเมืองปากช่องที่สงบมาก มีอาคารเสนาสนะประกอบด้วย อุโบสถ ศาลาการเปรียญ วิหารกุฏิสงฆ์ หอระฆัง ศาลาบำเพ็ญกุศล และฌาปนสถานฮะ สิ่งที่น่าสนใจหากเรามาที่วัดเขาไทรสายัณห์ก็คือ เจดีย์วัดเขาไทรสายัณห์ที่สร้างอยู่บนยอดเขา ต้องเดินขึ้นบันไดประมาณ สามร้อย กว่าขั้นนะฮะ เพื่อขึ้นไปสักการะพระธาตุภายในเจดีย์ และมองลงมาจากด้านบนจะเห็นวิวทิวทัศน์ของตัวเมืองปากช่องได้อย่างชัดเจน และจะมีพระนอนขนาดใหญ่ภายในวิหารให้ประชาชนได้กราบไหว้และสักการะอีกด้วยฮะ และช่วงเวลาในคลิปที่เราได้ถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมนี้ วันนั้นอากาศเย็นนะฮะ ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเลยฮะ ในตัวเมือง โดยเพื่อนๆจะสังเกตได้ภายในคลิปนะฮะ จะมีเสียงลมแทรกเข้ามานิดๆนะฮะ ซึ่งเราได้ปรับลดเสียงลงเนื่องจากลมแรงจริงๆ เพราะว่าอากาศเย็นนะฮะ ลมที่อยู่บนยอดเขานี่แรง ก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวัดของจังหวัดนครราชสีมานะฮะ ที่มีความสงบเงียบและเรียบง่ายนะฮะ และเมื่อเรามาถึงแล้วเราก็ถือโอกาสสวดมนต์รอบองค์พระเจดีย์เลยนะฮะ เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของเราฮะ และนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของวัดเขาไทรสายัณห์ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ที่เราคู่ป่วนชวนเที่ยวนำมาฝากเพื่อนๆนะฮะ ก่อนจบคลิปขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปของเราครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ